ตำรวจสืบสวนนครบาลจับกุมทนายความนายหนึ่งถึงบ้านพักในพื้นที่จังหวัดสงขลาหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีข่มขืนลูกความค่ะ
นะครับ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลบุกจับกุมนายอาร์มถึงบ้านพักในจังหวัดสงขลาโดยนายอาร์มเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายในชั้นจับกุมนายอาร์มให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาพร้อมกับอ้างว่าเป็นการสมยอม พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าแม้ว่าจะปฏิเสธแต่ตำรวจก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานโดยรอบคอบก่อนดำเนินการเช่นกัน
ให้การปฏิเสธครับแต่ว่า อย่างที่บอกครับ ทางตำรวจ ชุดสืบสวนก่อนที่จะ ลงมือปฏิบัติการอะไรเราก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน อย่างละเอียดรอบคอบครับเพราะอย่าลืมว่าตัวผู้ถูกจับมีความรู้ทางด้านกฎหมาย
มูลเหตุคดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียหายเป็นหญิง ยี่สิบหก ปี ว่าจ้างทนายความให้ช่วยทวงหนี้ หลังตกลงรับทำคดีความกันแล้ว ทนายความก็ได้ชักชวนให้มาร่วมงานประชุม แล้วก็งานเลี้ยงของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ซึ่งทนายความอ้างว่าเป็นสมาชิกพรรค ผู้เสียหายก็คาดหวังว่าการพูดคุยเรื่องความคืบหน้าในคดีความของตัวเองค่ะ จึงได้เดินทางมาหาทนายความตามคำเชิญชวนเมื่อมาถึงนะคะ ทนายความก็พาขึ้นไปเก็บสัมภาระในห้องพักของโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง โดยเมื่อเข้าไปถึงห้องพักก็ถูกใช้กำลังแล้วก็ข่มขืน หลังเกิดเหตุก็ได้แจ้งความที่สน.ดอนเมืองค่ะ ซึ่งทนายก็ทำทีท่าว่าจะรับผิดชอบ ให้ผู้เสียหายนะคะพิมพ์จำนวนเงินผ่านแชทไลน์จนกลายเป็นหลักฐานที่ทนายความนั้นนำไปใช้แจ้งความกับผู้เสียหาย ในข้อหาแจ้งความเท็จแล้วก็กรรโชกทรัพย์ค่ะ